สวัสดีครับผม มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออก ก็เลยลองมาหาเบิ่ง เลาะมาพ้อดอกแรกครับ เป็นเห็ดหลังแหล่ มีอยู่ดอกหนึ่ง ก็หาเลาะไปอีกเรื่อยๆ มาพ้ออีกแล้วครับ มีอยู่สองดอก เป็นเห็ดหลังแหล่คือกันครับ พ้ออีกแล้วครับ เป็นเห็ดระโงกเหลือง มีอยู่สามดอกครับ เห็ดระโงกเหลือง พ้ออีกแล้วครับ สองดอก เห็ดระโงกเหลือง มาพ้อเห็ดหลังแหล่อีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง ดอกแบบงามครับ พ้อเห็ดระโงกเหลืองอีกครับ สามดอก พ้อเห็ดหลังแหล่อีกครับ ดอกหนึ่ง พ้อเห็ดระโงกเหลืองอีกแล้วครับ สองดอก พ้ออีกแล้วครับ สองดอก มาสรุปผลงานมื้อนี้ครับ ก็ได้พอได้แกงอยู่ครับ เป็นเห็ดรวม